สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จาก Your Music วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนทั้งโลก พ่อรวยสอนลูก หรือ Rich Dad Poor Dad โดยโรเบิร์ต ที คิโยซากิ บทที่ หนึ่ง คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน หนังสือเริ่มต้นด้วยบทเรียนสำคัญที่เขียนขึ้นจากชีวิตจริงของผู้เขียน ซึ่งเติบโตมากับพ่อสองคน พ่อแท้ๆของเขาคือพ่อจน ซึ่งมีการศึกษาสูง เป็นข้าราชการ มีรายได้มั่นคง แต่ก็ใช้ชีวิตแบบหาเช้ากินค่ำ และเชื่อว่าการเรียนสูงจะนำไปสู่ความมั่นคง ในขณะที่อีกคนคือพ่อรวย พ่อของเพื่อนสนิท ซึ่งแม้จะไม่ได้เรียนสูง แต่เข้าใจเรื่องการเงินลึกซึ้ง และสอนเขาว่า อย่าทำงานเพื่อเงิน ให้ทำงานเพื่อเรียนรู้ โรเบิร์ตเล่าว่าคนส่วนใหญ่มักถูกปลูกฝังให้อยากได้งานดีๆ เงินเดือนดีๆ แล้วอยู่ในระบบไปตลอดชีวิต แต่พ่อรวยกลับบอกว่านั่นคือกับดัก เพราะเมื่อคุณทำงานเพื่อเงิน เงินก็จะควบคุมชีวิตคุณ พ่อรวยสอนว่า ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจว่า เงินทำงานอย่างไร แล้วสร้างระบบให้เงินทำงานแทนคุณ ไม่ใช่คุณต้องทำงานเพื่อเงินตลอดชีวิต หนึ่งในบทเรียนแรก ๆ ที่พ่อรวยสอนคือ ความกลัวและความโลภ คนส่วนใหญ่กลัวความจน และโลภอยากได้มากขึ้น จึงติดอยู่ในวงจรทำงาน ใช้จ่ายทำงาน ใช้จ่าย แบบไม่รู้จบ พ่อรวยจึงสอนให้เด็กชายโรเบิร์ตและเพื่อนเรียนรู้การมองหาโอกาส แทนที่จะรอคำสั่ง และฝึกให้เห็นว่า แม้ในสถานการณ์ยากลำบาก ก็ยังมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ โรเบิร์ตบอกว่าจุดเปลี่ยนของเขาคือวันที่เขาเลิกมองตัวเองเป็นลูกจ้าง แล้วเริ่มมองตัวเองเป็นผู้เรียนรู้ ทุกครั้งที่เขาทำงาน แม้ได้เงินน้อยหรือไม่มีเลย เขากลับได้ความรู้ที่มีค่ามากกว่า บทแรกนี้จึงสรุปเป็นบทเรียนชัดเจนว่า ถ้าคุณอยากรวย ต้องหยุดคิดแบบคนที่ทำงานเพื่อเงิน แล้วเริ่มคิดแบบเจ้าของเงิน ต้องฝึกตัวเองให้เรียนรู้จากประสบการณ์ ไม่ใช่แค่ทำงานไปวันๆ และเมื่อคุณเข้าใจว่าเงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย คุณก็จะเริ่มควบคุมชีวิตตัวเองได้จริง ๆ บทที่ สอง ทำไมต้องเรียนรู้เรื่องการเงิน ในบทที่ สอง พ่อรวยเริ่มสอนโรเบิร์ตถึงความสำคัญของความรู้ทางการเงิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีสอนในโรงเรียน โรงเรียนสอนให้นักเรียนเป็นพนักงานที่ดี แต่ไม่เคยสอนให้เป็นเจ้าของกิจการ หรือเข้าใจกลไกของเงิน โรเบิร์ตได้เรียนรู้ว่าการเข้าใจเรื่องการเงิน ไม่ใช่เรื่องของคณิตศาสตร์ยากๆ แต่มันคือการเข้าใจพฤติกรรมของตัวเองกับเงิน และรู้ว่าเงินไหลเวียนอย่างไรในระบบเศรษฐกิจ พ่อรวยเน้นเรื่อง สินทรัพย์ และหนี้สิน ซึ่งเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างแท้จริง พ่อรวยอธิบายว่า สินทรัพย์คือสิ่งที่เอาเงินเข้ากระเป๋าเรา หนี้สินคือสิ่งที่เอาเงินออกจากกระเป๋าเรา หลายคนคิดว่าบ้านคือสินทรัพย์ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันคือหนี้สิน เพราะต้องจ่ายค่าผ่อน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ทุกเดือน โรเบิร์ตเล่าว่า เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะสะสมสินทรัพย์ตั้งแต่ยังเด็ก เช่น การเปิดร้านเล็กๆ การปล่อยเช่าทรัพย์สิน หรือการลงทุนในธุรกิจ พ่อรวยบอกว่า ถ้าอยากรวยต้องสร้างสินทรัพย์ให้มากขึ้น และลดหนี้สินลงให้ได้ อีกหนึ่งบทเรียนสำคัญคือ อย่าทำตัวเป็นเหยื่อของระบบ พ่อรวยสอนว่า อย่ารอรัฐบาล อย่ารอบริษัท อย่ารอใครมาช่วยเรื่องเงิน เพราะเมื่อคุณพึ่งพาคนอื่น คุณจะไม่มีวันได้อิสรภาพทางการเงิน เขาแนะนำให้เรียนรู้เรื่องภาษี การบริหารเงิน การลงทุน และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงิน เพื่อให้สามารถปกป้องและต่อยอดทรัพย์สินของตัวเองได้ บทนี้จึงตอกย้ำแนวคิดว่า ความรู้ทางการเงินคืออำนาจที่แท้จริง และใครที่ขาดความรู้นี้ ก็จะต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต โดยไม่มีวันเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงินเลย
บทที่ สาม ฝึกใช้สมองการเงินของคุณ บทที่ สาม มุ่งเน้นไปที่การฝึกฝน สมองด้านการเงิน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาทางการเงินของแต่ละคน พ่อรวยบอกว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะไม่มีเงิน แต่จนเพราะไม่รู้จักคิดเรื่องเงิน และไม่รู้จักตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ โรเบิร์ตเรียนรู้ว่าการมีปัญหาทางการเงิน ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การไม่ยอมคิดเพื่อแก้ปัญหาต่างหากที่อันตราย พ่อรวยจึงปลูกฝังให้เขาฝึกตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ เช่น สิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ช่วยสร้างสินทรัพย์หรือไม่ ฉันกำลังใช้เงินอย่างฉลาด หรือแค่ใช้เงินไปตามนิสัยเดิม พ่อรวยบอกว่า ความเฉลียวฉลาดทางการเงิน ไม่ได้หมายถึงความรู้สูง แต่มาจากการฝึกคิด ฝึกสังเกต และกล้าทดลองสิ่งใหม่ๆ โดยเรียนรู้จากความผิดพลาด เขายกตัวอย่างว่า คนที่กลัวความเสี่ยง มักจะไม่ลองลงทุน ไม่ศึกษาธุรกิจ และไม่กล้าทำอะไรนอกกรอบ แต่คนที่ใช้สมองการเงินเป็น จะเรียนรู้วิธีลดความเสี่ยง และเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นโอกาส โรเบิร์ตได้เรียนรู้ว่า คนรวยไม่ได้คิดเหมือนคนทั่วไป เมื่อคนส่วนใหญ่เห็นปัญหา คนรวยจะมองหาโอกาสในนั้น เช่น ในช่วงเศรษฐกิจแย่ คนทั่วไปจะประหยัดและหยุดใช้เงิน แต่คนรวยจะมองหาสินทรัพย์ราคาตกที่จะเติบโตในอนาคต การใช้สมองการเงินจึงเป็นการคิดแบบเจ้าของระบบ ไม่ใช่แค่ผู้ตามระบบ เราต้องรู้ว่าเรากำลังอยู่ในเกมแบบไหน และจะเล่นเกมนั้นอย่างไรให้ได้เปรียบ พ่อรวยสอนว่า อย่าทำแค่สิ่งที่คนอื่นทำ เพราะฝูงชนมักคิดผิด ให้เรียนรู้ วิเคราะห์ และพัฒนากระบวนการคิดของตัวเองอยู่เสมอ บทนี้เน้นย้ำว่า ความสามารถในการคิดให้เป็นสำคัญกว่าความรู้ที่จำได้ เพราะโลกการเงินเปลี่ยนตลอดเวลา แต่คนที่รู้จักคิดจะปรับตัวได้เสมอ และเมื่อคุณฝึกสมองให้คิดเรื่องเงินอย่างเป็นระบบได้ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหน คุณก็จะหาทางสร้างโอกาสจากมันได้เสมอ
บทที่ สี่ จัดการอุปสรรคทางจิตใจ ในบทนี้พ่อรวยชี้ให้เห็นว่าอุปสรรคที่ขวางคนส่วนใหญ่จากความมั่งคั่ง ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่โอกาส แต่คืออารมณ์ภายในตัวเอง เช่นความกลัว ความลังเล ความโลภ และนิสัยที่หยั่งรากลึก โรเบิร์ตเล่าว่า คนส่วนใหญ่มักรู้ดีว่าควรลงทุน ควรเริ่มต้นธุรกิจ ควรเก็บออม แต่สิ่งที่ฉุดพวกเขาไว้ไม่ให้เริ่ม คือความกลัวที่จะล้มเหลว กลัวเสียหน้า หรือแม้แต่กลัวถูกวิจารณ์ พ่อรวยจึงสอนว่า ถ้าอยากเป็นคนมั่งคั่ง ต้องกล้าสู้กับอารมณ์เหล่านี้ และไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการตัดสินใจ หนึ่งในคำพูดที่น่าสนใจคือ ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้เมื่อเจอความล้มเหลว พ่อรวยบอกว่า ความกลัวเป็นสิ่งธรรมชาติ ทุกคนกลัวหมด แต่สิ่งสำคัญคือเราจะใช้มันหรือยอมแพ้มัน โรเบิร์ตเรียนรู้จากประสบการณ์จริงว่า ความล้มเหลวเป็นครูที่ดี มันช่วยให้เขาเข้าใจกลยุทธ์ที่ผิด พฤติกรรมที่พลาด และเปิดโอกาสให้เรียนรู้ อีกอุปสรรคหนึ่งที่พบบ่อยคือ ความขี้เกียจแบบซ่อนเร้น ซึ่งไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่คือการหาข้ออ้างเลี่ยงสิ่งที่สำคัญจริงๆ พ่อรวยแนะนำให้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มีแรงผลักจากข้างใน และมีวินัยกับตัวเอง เพราะแรงผลักที่มาจากเป้าหมายที่เรารัก จะช่วยเอาชนะความกลัว และความเฉื่อยชาได้ อีกหนึ่งอารมณ์ที่อันตรายคือ ความโลภ เพราะคนที่โลภมาก มักมองแค่ผลตอบแทนระยะสั้น และตกเป็นเหยื่อพ่องความเสี่ยงสูง พ่อรวยจึงสอนให้ใช้เหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ ในการตัดสินใจเรื่องการเงิน เพราะอารมณ์จะทำให้เราซื้อแพง ขายถูก หรือเลือกลงทุนแบบไม่มีความรู้ บทนี้จึงสรุปว่า ความมั่งคั่งเริ่มจากภายใน ใครที่จัดการใจตัวเองได้ จะสามารถควบคุมการเงินของตัวเองได้ในที่สุด
บทที่ ห้า เรียนรู้เพื่อสร้างโอกาสใหม่ ในบทนี้พ่อรวยชี้ให้เห็นว่า โอกาสมีอยู่รอบตัวเราเสมอ เพียงแต่ว่าเราต้องมองเห็นมัน และการจะมองเห็นโอกาสได้นั้น ต้องเริ่มจากการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรเบิร์ตเล่าว่า คนส่วนใหญ่มักหยุดเรียนรู้เมื่อจบมหาวิทยาลัย แต่พ่อรวยสอนว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต พ่อรวยไม่ได้หมายถึงการเรียนในห้องเรียนแบบเดิมๆ แต่คือการเรียนจากชีวิตจริง จากการลองผิดลองถูก จากการอ่านหนังสือ การฟัง การสังเกต และการตั้งคำถามอยู่เสมอว่าทำไมสิ่งนี้ถึงได้ผล หรือทำไมสิ่งนี้ถึงล้มเหลว โรเบิร์ตได้เห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่เคยหยุดถาม ไม่เคยหยุดสงสัย พวกเขาศึกษาทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเงิน เช่น การลงทุน อสังหาริมทรัพย์ ตลาดหุ้น กฎหมายภาษี และแม้กระทั่งจิตวิทยาของผู้บริโภค พ่อรวยยังบอกอีกว่า เงินไม่ได้ไปหาคนที่เก่งที่สุด แต่ไปหาคนที่เข้าใจกลไกของมัน และรู้ว่าจะใช้มันอย่างไร คนจำนวนมากทำงานหนัก แต่ไม่เข้าใจการเงิน พวกเขาสร้างรายได้ แต่ไม่รู้จักบริหาร ไม่รู้จักต่อยอด และสุดท้ายเงินก็ไหลออกไปหมด พ่อรวยแนะนำให้เริ่มจากการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงิน การลงทุน และธุรกิจ จากนั้นลองนำความรู้ไปทดลองในชีวิตจริง แม้เริ่มจากเล็กๆก็ยังดี โรเบิร์ตยกตัวอย่างว่า เขาเริ่มลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เล็กๆ ตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะเขากล้าที่จะลงมือและเรียนรู้จากความผิดพลาด เขาเชื่อว่าความกลัวความล้มเหลว คือกำแพงที่ขวางไม่ให้คนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าเรากล้ายอมรับความเสี่ยง และพร้อมจะเรียนรู้จากมัน เราจะเปิดประตูแห่งโอกาสได้กว้างขึ้นเรื่อยๆ บทนี้สรุปไว้ว่า หากอยากมั่งคั่งในระยะยาว ต้องเป็นนักเรียนตลอดชีวิต และความรู้ที่ลงมือใช้งานได้จริง คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครแย่งคุณไปได้
บทที่ หก ทำงานเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อเงิน พ่อรวยสอนว่า คนฉลาดทางการเงิน จะไม่เลือกงานเพียงเพราะเงินเดือนสูง แต่จะเลือกงานที่เปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และประสบการณ์ที่มีค่าในระยะยาว โรเบิร์ตเล่าว่า ตั้งแต่เด็ก พ่อรวยพาเขาไปทำงานในร้านค้า ทำบัญชี และช่วยดูแลกิจการต่างๆ แม้จะไม่ได้ค่าจ้าง หรือได้มันเพียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่เขาได้คือความรู้และมุมมองทางธุรกิจ พ่อรวยเน้นว่า ทักษะสำคัญที่คนรวยต้องมีได้แก่ ทักษะการขายและการสื่อสาร ความเข้าใจบัญชีและการเงิน การบริหารคนและทรัพยากร การตลาด และมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ โรเบิร์ตเล่าว่า เขาเคยทำงานขายเครื่องถ่ายเอกสาร ทั้งที่ไม่ชอบงานขายเลย แต่พ่อรวยบอกว่า ถ้าอยากเป็นนักธุรกิจ ต้องเข้าใจการขาย เพราะไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ถ้าขายไม่ได้ ก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณเก่ง พ่อรวยยังสอนว่า การทำงานในหลายสายไม่ใช่เรื่องเสียเวลา แต่คือการเก็บเกี่ยวทักษะที่หลากหลาย ซึ่งจะต่อยอดกันในอนาคต เขาบอกว่า คนส่วนใหญ่มองงานเป็นเส้นตรง คืองานหนึ่งทำตลอดชีวิต แต่คนรวยมองงานเป็นเวทีฝึกฝน ก่อนจะออกไปสร้างธุรกิจของตัวเอง บทเรียนสำคัญคือ อย่าเลือกงานเพราะความสะดวกสบาย หรือความมั่นคงเพียงอย่างเดียว แต่ให้เลือกงานที่ท้าทาย สอนอะไรใหม่ๆ และพัฒนาคุณให้เก่งขึ้นในระยะยาว โรเบิร์ตเน้นว่า ถ้าคุณรู้ว่าจุดหมายของคุณ คือการมีอิสรภาพทางการเงิน ทุกงานที่ทำในวันนี้ ควรเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนสู่เป้าหมายนั้น บทนี้สรุปว่า อย่าใช้เวลาทางชีวิต แลกเงินเดือนเพียงอย่างเดียว แต่ให้ใช้ช่วงเวลาทำงานเป็นเวทีฝึกฝน เพื่อพาตัวเองไปสู่การเป็นเจ้าของเงินในอนาคต
บทที่ เจ็ด เอาชนะอุปสรรคและเปลี่ยนมันให้เป็นพลัง ในบทนี้พ่อรวยเน้นว่าการเดินสู่ความมั่งคั่งไม่ใช่เส้นทางที่ราบรื่น ทุกคนล้วนเจออุปสรรค ความผิดหวัง ความกลัว และเสียงวิจารณ์จากรอบข้าง แต่สิ่งที่แยกผู้ประสบความสำเร็จออกจากคนทั่วไป คือวิธีตอบสนองต่ออุปสรรคเหล่านั้น พ่อรวยสอนว่าทุกครั้งที่เจอปัญหา อย่าถอยหนี แต่ให้ถามตัวเองว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง โรเบิร์ตเล่าว่าเขาเคยถูกเพื่อนดูถูกว่าฝันลมๆแล้งๆ ในการอยากเป็นนักลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อย แต่แทนที่จะเสียกำลังใจ เขากลับใช้คำดูถูกนั้นเป็นแรงผลักในการพัฒนาตัวเอง เขายังพบว่าคนจำนวนมากติดกับดักของความกลัวที่จะผิดพลาดมากเกินไป ทั้งที่จริงแล้ว ความล้มเหลวเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทรงพลังที่สุด พ่อรวยพูดเสมอว่า แพ้หนึ่งครั้งไม่ได้แปลว่าแพ้ตลอดไป ในทางกลับกัน ถ้าไม่กล้าลงมือเลย นั่นแหละคือความพ่ายแพ้ที่แท้จริง อีกสิ่งหนึ่งที่ฉุดคนไว้คือคำแนะนำจากคนที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณอยากไปถึง หลายครั้งเราถูกจำกัดด้วยคำเตือนของคนใกล้ตัวที่กลัวแทนเราว่าจะล้มเหลว แต่พ่อรวยบอกว่าอย่าฟังทุกเสียง ให้เลือกฟังคนที่เคยเดินเส้นทางนั้นจริง โรเบิร์ตได้เรียนรู้ว่า ความกลัว ความโกรธ ความเสียใจ หรือความผิดหวัง ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรู ถ้าเราเปลี่ยนมันให้เป็นแรงขับเคลื่อน พ่อรวยแนะนำให้เขียนเป้าหมายให้ชัด และทุกครั้งที่รู้สึกท้อ ให้ย้อนกลับไปดูว่าเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไร บทนี้จึงสรุปว่าทุกอุปสรรคเป็นเหมือนหินลับมีด ถ้าคุณกล้าเผชิญหน้า มันจะทำให้คุณแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และใกล้เป้าหมายมากขึ้น
บทที่ แปด สร้างพลังจากความกล้าและความรู้ บทสุดท้ายนี้พ่อรวยมุ่งเน้นไปที่การลงมือทำด้วยความกล้า และการพัฒนาความรู้ให้ลึกซึ้งต่อเนื่อง เพราะความรู้เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ถ้าไม่กล้าตัดสินใจและลงมือจริง โรเบิร์ตเล่าว่า ผู้คนจำนวนมากรู้ว่าควรลงทุน ควรสร้างระบบรายได้ ควรเรียนรู้เพิ่ม แต่พวกเขาไม่ทำ เพราะกลัว ไม่มั่นใจ หรือรอให้พร้อมก่อน แต่พ่อรวยย้ำว่า ไม่มีวันไหนที่เราจะพร้อมเต็มร้อย คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เริ่มแม้อย่างไม่พร้อม และเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการเดินทาง เขาเล่าต่อว่า คนที่รวยมักจะมีความกล้าอยู่ในใจ กล้าถาม กล้าคิดต่าง กล้าลอง และกล้ายอมรับความเสี่ยง พ่อรวยจึงสอนโรเบิร์ตว่า อย่ารอให้ทุกอย่างชัดเจนค่อยลงมือ แต่ให้ลงมือแล้วค่อยทำให้ชัดเจนจากประสบการณ์จริง เขายังบอกอีกว่า ความรู้นั้นมีอยู่ทุกที่ แต่ถ้าไม่มีการนำไปใช้ก็ไม่มีค่าอะไรเลย โรเบิร์ตย้ำว่า ความกล้าจะผลักให้คุณไปหาโอกาส แต่ความรู้จะเป็นตัวช่วยให้คุณใช้โอกาสนั้นอย่างชาญฉลาด เขาเล่าว่า ตอนเริ่มลงทุนครั้งแรก เขาไม่มีอะไรเลยนอกจากความรู้จากพ่อรวย และความกล้าเล็กๆ แต่เมื่อเริ่มทำ ความรู้ที่มีเริ่มต่อยอด และความกล้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พ่อรวยสอนเสมอว่า คนที่จะเติบโตอย่างแท้จริง ต้องมีสามสิ่งนี้ หนึ่ง เป้าหมายที่ชัดเจน
สอง ความรู้ที่ใช้งานได้จริง สาม ความกล้าที่จะลงมืออย่างต่อเนื่อง โรเบิร์ตทิ้งท้ายบทนี้ไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะเพื่อจะรวย คุณแค่ต้องกล้าพอที่จะเริ่ม และฉลาดพอที่จะเรียนรู้จากทุกก้าวที่เดิน และเมื่อคุณกล้าที่จะลงมือจริง ใช้ความรู้เป็นเข็มทิศ และเรียนรู้ไม่หยุด เส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินก็จะเป็นจริงได้ ไม่ใช่แค่ความฝัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณกล้าและมีความสุขในแบบของคุณเองนะคะ